คนที่พูดเพ้อเจ้ออยู่ตลอด วิบากในปัจจุบันคืออะไร เป็นผู้มีวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ ในชีวิตโยมโยมลองพูดเพ้อเจ้อเรื่อยๆสิ นะจะไม่มีใครเชื่อถือวาจาโยม วาจาโยมจะหมดค่าหมดราคาไป นะเนี่ย นั้น ทุกอย่างมันมีวิบากอย่างเบาของมันที่เห็นได้ในปัจจุบันทั้งหมดพุทธเจ้าจะบัญญัติหมดเลยถ้าเธอทำอย่างนี้เธอจะเจอวิบากอะไร นะวิบากคือผลของกรรม นะ ถ้าโยมพูด โกหกเรื่อยๆพูดคำหยาบเรื่อยๆพูดคำยุยงเรื่อยๆ พูดคำเพ้อเจ้อเรื่อยๆโยมว่ามีวิบากในปัจจุบันไหม มี ภิกขุทั้งหลายบุคคลเนี่ยเมื่อคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ความคิดในอดีตเคยโผล่ขึ้นมาในใจโยมไหม มีไหม มี อ่า มันมีโผล่ขึ้นมาใช่ไหม อ่าใช่ไหม ถ้าคิดถึงมันแสดงว่าโยมว่าถ้าไม่ตั้งใจคิดจะไม่มี โยมเคยได้ยินเพลงไหมบางสิ่งที่อยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืม มันไม่ใช่เรื่องที่อยากจะจำมันมันมันตั้งใจเท่านั้นนะ เรื่องที่ไม่อยากคิดมันก็โผล่ขึ้นมาเองเฉยๆเพราะจิตมันทำงานของมันเอง นะ เพราะว่าไอ้รู้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเราของเรา เราเนี่ยกำลังสำคัญผิดคิดว่าอุ๊ยฉันรู้ฉันคิดได้ฉันสั่งให้ฉันคิดอย่างง้นอย่างนี้นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิเลย นะเป็นความเข้าใจผิดที่ปุถุชนทั่วไปจะคิดอย่างเงี้ย